เทศบาลตำบล nakhonchum ได้มีการมอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุตามโครงการสร้างหลักประกันรายได้แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพหรือไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนอนุบาลเมืองกำแพงเพชรบ้าน nakhonchum โดยมีนายวสันต์มุนินทร์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล nakhonchum เป็นประธานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกเทศบาลตำบล nakhonchum นายวสันต์ยังได้กล่าวว่าในพื้นที่เขตเทศบาลตำบล nakhonchum มีผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการสร้างหลักประกันรายได้ให้แก่ผู้สูงอายุ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน โดยรัฐบาลได้สนับสนุนงบประมาณให้รายละ หกพัน บาทต่อปี รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนแปดหมื่นหกพัน บาท สำหรับการมอบเบี้ยยังชีพในวันนี้ เทศบาลได้ดำเนินการจ่ายเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงินจำนวน สอง เดือน คือเดือนตุลาคม และเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน คนละประมาณ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นเงิน สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน ทั้งนี้ยังได้แบ่งจ่ายเป็นประเภท คือจ่ายเงินสด สามร้อยสามสิบห้า ราย โอนเข้าบัญชีธนาคาร เก้าสิบสอง ราย สำหรับการจัดสรรเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุ ต้องมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีสัญชาติไทย และไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใด จากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่ผู้รับเงินบำนาญ ผู้รับเบี้ยยังชีพตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยหรือกรุงเทพมหานคร ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ที่ได้รับเงินเดือน ค่าตอบแทน รายได้ประจำหรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่น ที่จัดให้เป็นประจำ และแสดงความจำนง โดยการขอขึ้นทะเบียน เพื่อขอรับการสงเคราะห์ค่ะ